สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คอร์สรวมประเด็นควรรู้ในภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะสำหรับคอร์สนี้เนี่ยเป็นคอร์สที่เราจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับภาษีมูลค่าเพิ่มเนาะซึ่งถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราพอสมควรเลยนะคะถ้าสังเกตง่ายๆนะเวลาที่เราเดินไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อพวก 7-Eleven หรือว่าไปซื้อของตามห้างนะคะ Tesco Lotus อะไรพวกนี้เนี่ยเวลาที่เราซื้อของเสร็จเนี่ยเราก็จะได้รับไอ้ตัวบิลใบหนึ่งถูกไหมคะไอ้บิลใบเนี้ยถ้าเราลองสังเกตดูดีๆเราจะพบว่า เราถูกชาร์จ VAT 7% เข้าไปเรียบร้อยแล้วเนาะซึ่งภาษีมูลค่าเพิ่มตัวเนี้ยเป็นภาษีที่ทางสรรพากรนะคะเรียกเก็บจากผู้บริโภคเป็นหลักเนาะแต่ว่าไอ้ตัวภาษีมูลค่าเพิ่มเองเนี่ยมันก็มีเรื่องของรายละเอียดปลีกย่อย detail นะคะที่มันเกี่ยวข้องกับผู้ประกอบการนะคะแล้วก็ผู้มีหน้าที่ที่จะต้อง จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะถ้าเราลองสังเกตกันดูง่ายๆนะคะสมมุติถ้าเราลอง search ไปเกี่ยวกับเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มในพวกเว็บไซต์ Google หรือว่า Facebook อะไรพวกนี้เราจะพบมากเลยว่ามันมีปัญหาที่หลายๆคนพบเกี่ยวกับภาษีมูลค่าเพิ่มยกตัวอย่างเช่นเราขายของออนไลน์เนี่ยโดนภาษีมูลค่าเพิ่มย้อนหลัง 500,000 นะเนื่องจากว่าอาจจะถึงเกณฑ์ที่ต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วเราไม่ได้ไปจดนะคะพอไม่ได้ไปจดเนี่ยเราก็จะโดนปรับย้อนหลังนะคะซึ่งมูลค่าค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยและตัวภาษีมูลค่าเพิ่มตรงนี้เป็นภาษีที่มีค่าปรับค่อนข้างหนักพอสมควรเลยนะคะอีกอย่างนึงเนี่ยก็อาจจะมีในเรื่องของพวกใบกำกับภาษีปลอมหรือว่าการออกเอกสารต่างๆนะที่มันแบบไม่เรียบร้อยหรือว่ามันเป็นเอกสารที่ไม่ควรจะออกนะคะซึ่งปัจจุบันนะคะก็มีโทษหนักถึงจำคุกเลยนะคะไม่ใช่โดนปรับอย่างเดียวนะคะดังนั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้ว่าหลายคนมีความเข้าใจผิดหรือว่ามีความไม่รู้เกี่ยวกับตัวภาษีมูลค่าเพิ่มจนทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องเสียค่าปรับเราต้องเข้าคุกหรือว่าเราเสียประโยชน์ทางธุรกิจไปนะคะโดยที่ไม่ใช่เหตุนะดังนั้นเนี่ยคอร์สเนี้ยจึงถูกออกแบบแล้วก็จัดทำขึ้นมานะคะเพื่อช่วยให้ทุกท่านเนี่ยเข้าใจภาษีมูลค่าเพิ่มได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เข้าใจเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องทำสิ่งที่ต้องมีสำหรับการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะซึ่งไอตัวเนื้อหาคอร์สเรียนน่ะที่เราจะสอนนะคะก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับตัวภาษีมูลค่าเพิ่มนะว่ามันคืออะไรกันแน่นะคะมันเป็นอันเดียวกับภาษีเงินได้นิติบุคคลหรือเปล่าหรือมันเป็นอันเดียวกับ withholding tax หรือภาษีหักหน้าที่จ่ายอะไรพวกนี้หรือเปล่านะคะรวมไปถึงใครนะที่มีหน้าที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะมันใช่ทุกคนไหมที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่ามีเฉพาะบางคนที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ นอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของผู้ประกอบการที่ได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะแล้วก็ คนที่ได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม บางท่านก็อาจจะอยากจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม เราก็จะไปเรียนรู้กันในหัวข้อที่ 4 ว่าเราสามารถไปจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มไหม หากเราเป็นผู้ประกอบการได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเข้าสู่เนื้อหาที่มันเกี่ยวข้องกับการไปเริ่มจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเนาะว่ามันมีขั้นตอนยังไงนะคะ จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วต้องออกใบกำกับภาษี มันมีรูปแบบไหนบ้างนะคะ แล้วก็ใบกำกับภาษีที่ถูกต้องเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะซึ่งเราก็จะเอามาให้ดูทั้งตัวอย่างแล้วก็ข้อปฏิบัติตามกฎหมายที่คุณต้องมีอย่างน้อยนะคะ รวมไปถึงนะคะเราต้องเข้าใจเรื่อง tax point ที่ภาษาไทยเราเรียกว่าความรับผิดในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม tax point ตัวนี้สำคัญมากเลย เนื่องจากว่ามันจะเป็นข้อกำหนดให้คุณเนี่ยว่าจะต้องออกเอกสารอย่างไรเมื่อไหร่นะคะ ณจุดไหนที่เกิดรายการนะคะ ซึ่งหลายๆกิจการทำผิดนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะไปเจาะลึกเกี่ยวกับพวกเรื่องอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มรวมไปถึงการจัดทำรายงานภาษีมูลค่าเพิ่มแบบต่างๆเนาะ